แพรรี่เตือนสติ ถ้ารักแม่สิตางศุ์จริง ควรพาไปหาหมอ แพรรี่ดึงสติ ลั่นถ้ารักแม่สิตางศุ์ควรพาพบแพทย์ แม่สิตางศุ์โผล่คอมเมนต์สุดซึ้ง ขอบคุณที่หนูไม่เคยทิ้งแม่ ข่าวเด่นวันนี้ทำเอาชาวโซเชียลหันมาให้ความสนใจประเด็นสุขภาพจิตอย่างจริงจัง เมื่ออดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง แพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตร ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียอย่างตรงไปตรงมา ถึงกรณีของแม่สิตางศุ์บัวทอง เน็ตไอดอลชื่อดัง พร้อมเรียกร้องให้คนที่รักแม่สิตางศุ์พาไปพบแพทย์ เพื่อประเมินและดูแลสุขภาพ ท่ามกลางกระแสคอมเมนต์สุดซึ้งจากแม่สิตางศุ์เอง ที่เข้ามาขอบคุณแพรรี่ที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน รายงานข่าวระบุว่า แพรรี่ได้โพสต์ข้อความที่ระบุว่า ถ้าใครรักแม่สิตางศุ์ควรพาไปหาหมอ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยในสุขภาพของแม่สิตางศุ์หลังจากที่ผ่านมา แม่สิตางศุ์มักจะมีคลิปวิดีโอ หรือการแสดงออกบางอย่างที่ทำให้หลายคนเป็นห่วง และตั้งข้อสังเกตถึงสภาพจิตใจ ความห่วงใยจากแพรรี่ สุขภาพสำคัญกว่าคอนเทนต์ การที่แพรรี่ออกมาโพสต์ในลักษณะนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใยที่มีต่อแม่สิตางศุ์ในฐานะคนรู้จักและเคยร่วมงานกัน โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของสุขภาพกายและใจ ที่ควรได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ไม่ใช่แค่การสร้างกระแสหรือคอนเทนต์เพื่อความบันเทิงเพียงอย่างเดียว บางทีคนรอบข้างหรือแฟนคลับอาจจะมองข้ามไป แต่การที่เราเห็นอะไรที่ผิดปกติซ้ำๆ เราก็ควรส่งสัญญาณให้เขาได้รับการดูแลที่ถูกต้อง แหล่งข่าวกล่าว แม่สิตางศุ์คอมเมนต์สุดซึ้ง ขอบคุณที่หนูไม่เคยทิ้งแม่ สิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งน่าติดตาม คือการที่แม่สิตางศุ์บัวทอง ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับใต้โพสต์ของแพรรี่ ด้วยถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจว่า ขอบคุณที่หนูไม่เคยทิ้งแม่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันและมิตรภาพที่ดีระหว่างทั้งสอง แม้จะไม่ได้อยู่ภายใต้สปอตไลท์เดียวกันตลอดเวลา คอมเมนต์ดังกล่าวได้รับความสนใจจากชาวเน็ตอย่างมาก หลายคนชื่นชมในความจริงใจของทั้งแพรรี่ ที่กล้าออกมาพูดเพื่อเพื่อน และแม่สิตางศุ์ที่แสดงความรู้สึกออกมาอย่างตรงไปตรงมา เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นข่าวในวงการบันเทิง แต่ยังเป็นประเด็นที่กระตุ้นให้สังคม หันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตของบุคคลสาธารณะ และการส่งเสริมให้ผู้ที่รักและรู้จักได้ให้การดูแลอย่างเหมาะสม เมื่อเห็นสัญญาณที่น่าเป็นห่วง ได้เวลามาฟังความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านกันดีกว่า ว่าจะมีคอมเมนต์แบบไหน มาดูกัน
คอมเมนต์แรกกล่าวว่า แพรรี่พูดได้ดีมาก ไม่ใช่เพียงแค่เตือน แต่แสดงให้เห็นถึงความห่วงใยจริง ๆ บางครั้งความรักคือการกล้าพูดในสิ่งที่หลายคนไม่กล้าพูด คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ในโลกที่เน้นกระแสและความตลก คนที่กล้าเรียกร้องให้หันกลับมาดูใจคน คือคนที่น่ายกย่อง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า แม่สิตางศุ์เป็นบุคคลที่มีสีสัน แต่บางทีเราควรแยกให้ออก ระหว่างคอนเทนต์กับสัญญาณขอความช่วยเหลือ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคำว่า ขอบคุณที่หนูไม่เคยทิ้งแม่ มันมีพลังมาก มันพูดแทนความรู้สึกที่ลึกที่สุด ของคนที่อาจกำลังอ่อนแรง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า สุขภาพจิตไม่ควรเป็นเรื่องต้องซ่อน เราต้องกล้าพูดถึงมัน เหมือนที่แพรรี่กล้าทำในวันนี้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า บางทีสิ่งที่แม่สิตางศุ์ต้องการ ไม่ใช่ยอดวิวหรือคอมเมนต์สนุก แต่คือคนจริงๆ ที่อยู่ข้างเธอในวันที่อ่อนแอ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า แพรรี่แสดงออกในแบบที่ทั้งอ่อนโยนและเด็ดขาด เป็นห่วง แต่ก็ไม่อ้อมค้อม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ความรักที่แท้จริง บางครั้งก็คือการเตือนกันตรงๆ ไม่ใช่เอออ แล้วปล่อยให้หลงทาง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ถ้าเรารักใครสักคนจริง เราต้องกล้าที่จะบอกว่า เขาควรได้รับความช่วยเหลือ แม้คำนั้นจะฟังดูแรง แต่มันเต็มไปด้วยความหวังดี คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ทุกวันนี้เรามัวแต่เสพความบันเทิง จนลืมมองว่า คนที่เราดูเขาอาจต้องการความช่วยเหลือจากใจจริง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า การกล้าออกมาพูดของแพรรี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก มันเป็นบทเรียนให้สังคมหันมาดูแลกันมากขึ้น คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่า สิ่งที่แม่สิตางศุ์ตอบกลับนั้น ช่างสะเทือนใจคำว่า ไม่เคยทิ้งแม่ คือสายใยของความไว้ใจที่ไม่ต้องการคำอธิบายมากมาย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า คอนเทนต์ที่ผิดปกติซ้ำๆอาจไม่ใช่ความสนุก แต่มันคือเสียงเงียบๆที่ร้องขอการช่วยเหลือ คนจำนวนมากเสพความบันเทิงจากเธอ แต่มีน้อยคนที่กล้ามองว่า เธออาจกำลังร้องไห้อยู่ข้างใน คำพูดของแพรรี่ เปิดมุมมองใหม่ให้หลายคนได้คิด ไม่ใช่เรื่องใส่ร้าย แต่คือการสะท้อนใจอย่างมีสติ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ทุกวงการควรมีคนแบบแพรรี่ ที่ไม่กลัวเสียภาพลักษณ์ ถ้าต้องพูดความจริง เพื่อปกป้องใครบางคน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า คนเรามักเข้าใจว่าแค่ไม่ทิ้งใครก็พอ แต่การอยู่ตรงนั้นและกล้าพูดความจริง คือสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้น คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า บางทีแม่สิตางศุ์อาจไม่ได้ต้องการคนดู แต่อยากได้แค่คนที่เข้าใจว่าเธอไม่ได้โอเค คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า การพูดถึงสุขภาพจิตไม่ควรเป็นเรื่องต้องกระซิบ ยิ่งเราเปิดใจมากเท่าไหร่ สังคมก็จะปลอดภัยขึ้นเท่านั้น คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า โพสต์นี้ควรถูกแชร์ให้มากที่สุด เพื่อเตือนว่าเราต้องฟังด้วยใจ ไม่ใช่แค่หัวเราะผ่านหน้าจอ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อนี้มากล่าวว่า แพรรี่กล้าสะกิดให้สังคมหยุดดู สนุกแล้วคิด แล้วตั้งคำถามว่า เธอโอเคจริงหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า คนที่ดูแลเราโดยไม่อวด คือคนที่รักเราจริง เหมือนที่แพรรี่ทำกับแม่สิตางศุ์ในครั้งนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า แม่สิตางศุ์ตอบกลับด้วยคำพูดที่ทำให้หลายคนร้องไห้ มันไม่ใช่ดราม่า แต่มันคือเสียงจากใจ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ทุกครั้งที่เราเห็นอะไรผิดปกติในคนที่เราชื่นชอบ นั่นอาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะยื่นมือไปช่วยเขา คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า การรักกันจริงต้องมองให้ลึก ไม่ใช่แค่ยิ้มแล้วปล่อยผ่านทุกความแปลก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า แพรรี่เตือนด้วยความหวังดี ไม่ใช่เพื่อกระแส และแม่สิตางศุ์เองก็รับฟังแบบไม่โกรธเลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ห่วงใยไม่จำเป็นต้องนุ่มนวลเสมอไป บางครั้งก็ต้องแรงพอให้ใครบางคนหยุดคิด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า โพสต์นี้ไม่ได้พูดถึงตัวบุคคลอย่างเดียว แต่มันสะท้อนถึงปัญหาใหญ่ของสังคม เรื่องสุขภาพจิต คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า บางครั้งคำพูดที่ดูแรงที่สุด อาจเป็นคำพูดเดียวที่ช่วยชีวิตใครได้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า คำเตือนครั้งนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่ง และเปิดใจอีกหลายร้อยคน ว่าความห่วงใยควรมีในทุกรูปแบบ ไม่ใช่แค่ในคำว่ารัก คอมเมนต์นี้มากล่าวว่า ถ้าไม่ใช่คนที่รักจริง คงไม่กล้าพูดคำว่า ควรพาไปหาหมอ เพราะมันเป็นคำที่เสี่ยงจะถูกเข้าใจผิด แต่แพรรี่ก็ยังพูด คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า บางคนรักแบบเงียบๆ แต่แพรรี่รักแบบลงมือทำ และนี่คือบทเรียนที่เราควรจำ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า สุขภาพจิตคือสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่ถ้าเราฟังด้วยใจ เราจะสัมผัสมันได้ทันที